นี่เราก็แต้มครีมเอาไว้ก่อนละ แต้มไว้ก่อนนะ มันเปลี่ยนแปลงยังไง ครีมมันจะนุ่มนะคะ เกลี่ยง่าย กันแดดด้วย ทาก่อนที่เราจะแต่งหน้า ไม่เหนียวเหนอะ กลางวันเราทาไปแล้วเนี่ย มันไม่เยิ้มด้วยนะ มันใช้ดี กระปุกหนึ่งใช้ได้ตั้ง 2 เดือนแล้ว กระปุกหนึ่ง ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่เปิ้ลใช้จะหมดละ นี่กระปุกแรก แต่ใช้มาเกือบ 2 เดือนละ 2 เดือนได้แล้วมั้ง เห็นไหม เราจะเห็นถึงความแตกต่างเนาะ ความแตกต่างของฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทาครีม ซีกหนึ่งแล้วนะ จมูก เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ที่รองพื้น ครีมตรีสรา ครีมกันแดด ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ทา ซึ่งมันจะแบ่งเห็นได้ชัด แล้วก็ครีมตัวนี้นะคะ จะใช้เหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่ว่าคุณจะเป็นผิวหน้าแบบไหนก็ตาม ใช้ได้หมดเลย ไม่วอกนะคะ เวลาเราทา แล้วก็ใช้แป้งพัฟ หรือว่าแป้งฝุ่นก็ได้ ทาทับอีกครั้งเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เปิ้ลจะทาแป้งฝุ่นมากกว่า ก็อยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็แต่งหน้าได้ ใครสนใจ เนี่ย ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ ตลับหนึ่ง 350 บาทนะคะ สินค้าไม่ได้สต็อกไว้เยอะหรอก แต่ว่า เพราะว่าจะผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ใช้ดีขอบอก ลองใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ